อ่าสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับมื้อเช้านี่ฝนตกพี่น้องจริงๆวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ตกนะครับเสาร์นี่ก็ทื่นลงอีกนะครับบ่แม่นเสาร์ละทื่นลงมื้อเช้านี่เนาะนะครับ นะครับก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นยางนานะครับซึ่งเป็นไม้ของพ่อนะครับปลูกเพื่อ อ่าเฉลิมพระเกียรตินะครับ เสด็จพ่อรอเก้าเนาะนะครับซึ่งเป็นไม้ที่เพิ่นทรงโปรดนะครับเป็นขันบ้านเฮาก็คือเป็นไม้ที่เพิ่นมักเพิ่นชอบนะครับเพราะว่าเพิ่นเล็งเห็นว่า ต่อไปนะครับประเทศไทยเนี่ยอาจจะเบิดไม้ยางนาก็ได้ถ้าบ่มีการอนุรักษ์ถ้าบ่มีการปลูกเพิ่มถ้าบ่มีการส่งเสริมมาสั่นเพราะว่าถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ นอกจากประโยชน์จากเนื้อไม้แล้วนะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับพี่น้อง นะครับแหล่งอาหารของชุมชนแหล่งอาหารของผู้ปลูกนี่นะครับนั่นก็คือเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ที่รู้จักกันดีก็คือเห็ดระโงกนะครับทั้งเหลืองทั้งขาว สด แกงสดน้ำโกโกกแซ่บไล่กลายเป็นพืชเศรษฐกิจพี่น้องเดี๋ยวนี้ถ้าผู้ใดมีเนี่ยก็ กิโลหนึ่งบ่ต่ำกว่าสองร้อย สามร้อยนะครับพี่น้องนะครับเห็ดละโงกนะครับ สำหรับอายุการเก็บเห็ดละโงกนะครับปลูกไปประมาณจาก สามสี่ ปีเนี่ยก็เริ่ม ถ้ามีเสื้อเห็ดมาหยอดก็สามารถเก็บได้ครับพี่น้องสำหรับยางนาเนาะ ไม่ย่างบ้านเฮาว่าเถอะนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเขาจะใช้ทุ่งภาพมาเบิ่งเคยมาทายเท่านึงแหละพี่น้องนะครับ บัดนี้ฝนตกนะครับเบิ่งมีการเปลี่ยนแปลงกันได้บ่นะครับเขาจะใช้ทุ่งเอาวัน ใบไม้ผุ มาขุดเป็นหลุมรอบๆแล้วก็ใบไม้ผุใบไม้แห้ง ลงใส่แล้วก็กบไว้นะครับฝนตกมากก็ให้มันเปื่อยมันยุ่ย ย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้กับไม้ย่างเฮานะครับมาเบิ่งว่ามันโตเร็วบ่นะครับ ตัวนี้ปลูกเมื่อวันที่ อ่าเมื่อเข้าพรรษานะครับพี่น้องปลูกชุดแรกเมื่อเข้าพรรษาหมากยังนี่ หมากขี้กาบ่กินได้บ่ หาตัวนี้กินได้เศร้าถูกบ่มันสุกสะไส้ นะครับมาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับนี่เห็นบ่นี่คนใจชาวทุ่งเอาใบไม้แห้งมาโรยก็รอบๆแล้วก็กบ นะครับเบิ่งมันแตกงาแตกยอดแตกอันนั่นพี่น้องบ่นี่พูดนะ ไม้ยางนานะครับพี่น้องปลูกว่างเขาพรรษาเนี่ยครับนี่เขาพรรษาเนี่ย นะครับเขาพรรษาวางปีที่แล้วนะครับ ประมาณ เดือนสิงหากันยาเนาะพี่น้องเนาะนะครับช่วงฝนเล็งๆนะครับนะเริ่มใหญ่แล้วพี่น้องนะครับ ประทับพ่อปีสับนะครับพี่น้องนี่ นะครับแต่ท่านั้นท่านี้ก็ขึ้นอยู่ที่เฮาดูแลน้ำน้องพี่น้องเนาะนะครับคนจะสะทุ่งใส่ใจนะครับเพราะว่าเป็น สวนป่าที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเสด็จพ่อรอเก้านะครับซึ่งเป็นไม้ที่เพิ่นส่งเสริมมาตลอดนะครับเพราะว่าย่านมันเบิดไปจากบ้านเฮา เบิดไปจากประเทศเฮา นะครับส่วนใหญ่มันจะมีอยู่ในพม่าอยู่ในลาว ในเวียดนามไปจ้ะไทยเลยหน่อยลงหน่อยลงเนี่ยจากว่ากันมีแต่ตัดกับตัดผู้ปลูกแล้วบ่เท่าใดแต่ว่าผู้ตัดนี่มันโพด นะครับนี่พี่น้องนะครับเห็นบ่แตกใบอ่อนขึ้นมาแล้วนี่นะครับพี่น้องนี่ นะครับเอาท่านที่ใดที่มีที่ว่างหัวให้ไปหน้า นะครับเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับปลูกเขาก็บ่พอสิได้กินปลูกมันก็บ่พอสิเป็นหัว แนะนำเลยพี่น้องเนาะครับสร้างสวนป่านะครับโดยหาไม้เศรษฐกิจทั้งมาปลูกว่าจะเป็นไม้ โตเร็วโตซ่าโตจังไดก็แล้วแต่ละปลูกปนกันไปนะครับพี่น้องปลูกปนกันไปนี่คือทางด้านหลังสินะครับจักไม้อย่างนี้เป็นไม้อย่างนี้ปลูกปนกันไปเดี๋ยวมันก็เป็นป่าขึ้นมานะครับ ขึ้นควบอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาตินะครับสร้างระบบนิเวศขึ้นมาใหม่นะพี่น้องเนาะ เป็นแหล่งอาหารของชุมชนนะครับเจ้าน้อยก็ อีกสองสามปีข้างหน้าก็สามารถหยอดเสื้อเห็ดได้ก็กลายเป็นป่าเห็ดทั้งตัวบัดนี้ แรกๆอาจจะบ่มีผู้ใดอยากเข้ามาดอกพุ่นจนฮู้ว่ามีเห็ดพุ่นละ จังสิแห่กันเข้ามานะครับนิสัยของไทยเฮามักจะเป็นจังซั่นนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะนะครับ ที่จริงหัวใจชาวทุ่งก็ที่ว่างอยู่ข้างหัวให้ปลายหน้าก็อยากปลูกอยู่พี่น้องนะครับ ปลูกนะครับบ่แต่ไม้ยางนาละไม้ยางก็ได้นะครับปลูกเพื่อเป็นป่านะครับพี่น้องเป็นป่า สร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับเดี๋ยว พวกอาหารการกินนี่ต่างๆเขาจะตามมาดอกทางเขามีปลาเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ นี่พี่น้องเห็นไหมนะครับ ใบเปิงเซิงปังซางบอกง่ายงามเลยนะครับ แต่กับผู้บ่เข้าใจก็บ่เข้าใจได้คือนางเอกขวัญใจชาวทุ่งเนี่ย อ้ายจะปลูกไม้ย่างไปได้เจ้าสิได้ใส่ นี่บ่เผาแล้วเผาอีกพุ่นบ่เจ้าจังสิได้เอามาใส่ว่าซั่น หมายถึงเผาคน <laughs> เผาแล้วเกิดใหม่จะได้เผาอีกพุ่นแล้วจังสิได้ใส่ปะเนาะ อุ้ยเว้าไปไกลพุ่นเนาะจริงๆนะครับการปลูกลักษณะนี้เขาก็บ่ได้มุ่งหวังว่าจะ เพื่อตัดไม้ขายได้พี่น้องนะครับปลูกสมมติว่าอายุช่วงนี้นะครับห้าสิบเศษๆที่ปลูกนี่ นะครับมันก็จะเป็นมรดกให้กับลูกหลานต่อไปเนาะลูกหลานก็สิใหญ่ไปหน้าเขาก็จะได้พึ่งพา ได้เป็นหม่องทำมาหากินของเขานะครับพี่น้องนะก็คือขวัญใจชาวทุ่งบอกเราถ้ามีป่ามีความอุดมสมบูรณ์นะครับ พวกแหล่งปัจจัยสี่ต่างๆเนี่ยมันจะตามมากเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แหละคือต่อว่าปลูกเราต้องตัดไม้ขายอย่างเดียวบ่แม่นนะครับพี่น้องนะครับ นางเอกยังเขายังบ่เข้าใจอยู่นะครับ ที่ปลูกเฮ็ดหยังว่าซั่นตายสามรอบไปสิทันได้ขายบ่ไม้นี่ว่าซั่นว่า สร้างว่า <laughs> อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ นอกจากไม้ยางนาแล้วก็ไม้ยางอื่นก็ปลูกนะครับพี่น้องนี่ นะครับ พยุงไหหลำแม่นบ่พูดล่ะ อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับขวัญใจชาวทุ่งช่วงที่มันบ่แดดนะครับก็ได้มาหดน้ำหดในครับโดนจะได้มาหยอดน้ำเท่านึงเนาะนะครับตามเอาแต่เวลาจะอำนวยแต่ก็บ่ปะนะครับพี่น้องนะเห็นบ่นี่ออกยอดออกอย่างไรนี่คุณ กำลังงามเลยนะครับ คิดว่าบ่น่าจะเกิดอีกสามสี่ปีข้างหน้านี่ตรงนี้ก็คงจะท่วมหัวนะครับเป็นป่าย่อมๆขึ้นแล้ว นะครับแล้วก็ ส่วนหัวหน้าเพิ่นหาเสื้อเห็ดมาหยอดใส่ตัวบัดนะครับพี่น้อง เป็นแรงเห็ดนะครับ หยอดผู้เดียวเก็บผู้เดียวแล้วบ่ให้ไปเก็บน้ำแล้วบ่มาดูแลซอยเนาะ นะครับ เก็บกินเก็บขายเป็นแหล่งอาหารนะครับเพื่อเพื่อ พื้นที่ตัวนี้เป็นพื้นที่ของอบตนะครับพี่น้องอาจจะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติสำหรับเยาวชนรุ่นต่อๆไปก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้นำหรือ ผู้บริหารเพิ่นจะมองเห็นเป็นจังไดเนาะขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเพิ่นนะครับ นะพาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับนี่ นะครับกำลังงามเลยเนาะพี่น้องเนาะยางนาอันที่เห็นน้ำหงอยู่นี่คือฝนตกมื้อเช้านี่พี่น้องนะครับเสาก้อนกระตกอยู่ดอกนะครับกระซุ่มอยู่ระดับหนึ่งแต่มื้อเช้านี่รู้สึกว่าแห้งเติบน้ำก็เลยหงนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่นะครับ ป่าแห่งนี้ปลูกอยู่สามรุ่นนะครับปลูกรุ่นแรกเนี่ยคือซุ้มต้นใหญ่ๆเนี่ยก็คือปลูกช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมา ต่อมาก็มาปลูกเอ่อ วันที่สิบสองสิงหาก็ปลูกอีกพี่น้องแถวนี้นะครับ สิบสองสิงหากับแถวนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายอีกรอบที่สามพูน หาธันวาที่ผ่านมาเมื่อตะกี้นะครับ เมื่อวังปลายปีที่แล้วก็ปลูกทั้งคุณนะครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ถือต้นงามกับงามเลยพี่น้องเนี่ย นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ ไม้ป่ายางนานะครับเนาะนะครับ นี่เห็นบ่นี่ นะครับรอดละรอดเรียบร้อยนะครับ เว้นเสียแต่ว่าสิง่วงคุ้ยเขามาทำลายนะครับพี่น้อง แล้วจะ พาเพิ่นเอาป้ายมาปัก นะครับเขตนี้เป็นเขตสวนป่ายางนาพี่น้องเห็นไหม ตัวนี้ขึ้นไปในปลูกเมื่อหาธันวานะครับพี่น้องนี่ ห้าธันวาที่ผ่านมานะครับ เห็นไหมพี่น้องนะแตกใบอ่อนเลยนะครับรอดแน่นอนเนาะ สำหรับยางนาปลูกตามภูมิประเทศพี่น้องไม่ได้ปรับพื้นที่เลยนะครับเนื่องจากว่าเขาเอาเป็นมองทิมดิน เขาลอกผู้บ่อตะเข็บนะครับบ่มีมองทิมก็เลยมาเทดินทิมนี่ ซึ่งเป็นดินทรายนะครับ ที่แรกเขาจะใช้ทุ่งเฮ็ดเป็นหลุมรอบๆนะครับพี่น้อง เมื่อหดน้ำจะให้น้ำมันขังนะครับแต่ปรากฏว่าขันฝนแห้งแล้วมันกระสะขี้ดินทรายแล้วมาถมพวกร่องพวกนี้ก็หายไปเนาะเนื่องจากว่ามันเป็นทรายแป้งนะครับพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็ได้แต่ นี่แหละหาใบไม้ใบไรแถวนี้ละม่าน กบมาถมเนาะนะครับไม่ยังนี่อากหลากอยู่นี่ โอ้ดอกผักกะเม็กพี่น้อง ดอกสะเม็ดนะครับสะเม็ดหมากกะเม็ก นะครับนี่จะได้กับเป็นหมากอากหลากตัวนี้ดอกสะเม็ดนะพี่น้องเนาะอ่ะ นะครับเช้านี้พาพี่น้องส้มธรรมชาตินะครับพี่น้อง เลาะเบิ่งเงินไม้ยางนานะครับสวนป่าของพ่อนะครับ คนจะเช่าทุ่งบ่ปะนะครับพี่น้องได้มาเลาะเบิ่งอยู่เลยนะครับถ้ามีเวลาว่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ส่วนซุมมันใหญ่อยู่แล้วมันยังอยู่แล้วเขากับปล่อยไปคือเก่านะครับไม่ตัดไม่ทำลาย นะครับมิแต่ว่าสิปลูกเสริม นะครับนี่ตัวที่ปลูกเมื่อวันที่ห้าธันวาที่ผ่านมาพี่น้องนะครับ สดๆร้อนๆเลย นะครับเมื่อผ่านมาประมาณ สามสี่เดือนนี่แหละนะครับพี่น้อง ปลูกใส่แรงซ้ำนะครับ ช่วงนั้นก็โอ้โหเครือยังพัน โอ้ เครือยังมาพันเพิ่นก่อน อ่ะเดี๋ยวมีเวลาว่างก็จะเช้าทุ่งจัด มาหลังจาก จะปิดคลิปนี้เราจะมาทำการ เอาเครือไม้ที่มันพันอยู่ออกนะพี่น้องเนาะบ่สันตาย นะครับเนี่ย พวกไอ้ อาศัยมูนี่พวกกาฝากนี่เอาออกนะครับ อันนี้เป็น ไม้ซาดนะครับพี่น้อง ยางเหียงนะครับ ยางเหียงนะครับ อันนี้กระถินเทพาหมากเพิ่นปิวมาตกลงนี่ขึ้นนี่เลยอ่ะปนกันไปทั้งตัวเลี้ยวตัวซ่าตัวยังก็แล้วแต่แหละขอให้มีก่อนนะครับ ไม่จังไดก็จ้าขอให้เขาปลูกไปก่อนเป็นป่าไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ผสมผสานกันยิ่งดีนะครับบ่จำเป็นต้องมีชนิดเดียว หรือยี่ห้อเดียวนะครับเอาหลายๆยี่ห้อนะครับ ทั้งยางนาทั้งยูคาทั้งอย่างไรปนกันไปหมดละนะครับขอให้เป็นป่าไปก่อนนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าไอ้ความชุ่มชื่นนะครับบรรยากาศต่างๆนะครับความชื้นความอย่างเนี่ยมันก็มาน้ำปลานะพี่น้องเนาะนะครับ เห็นบ่พี่น้องครับ ห้าธันวาซึ่งนี่ก็ จะค่อยๆตามซึ่งนั้นมาเนาะนะครับ ก็อุ่นใจเนี่ยแต่ฝนตกนี่แหละนะครับพี่น้อง ของขวัญใจชาวทุ่งมือว่านเมื่อก่อนนี่ก็ไปได้ต้นอะไร ยังไงล่ะต้นช้ำช้านะครับพี่น้อง ต้นตีนไอ้ต้นช้ำช้าต้นอะไร ก้ามปูนะครับ ได้ประมาณจักหกเจ็ดต้นนี่แหละขวัญใจชาวทุ่งเอามาปลูกอยู่โคกหนองนานะครับ ปลูกอยู่ หน้าบ้านนะครับหน้ากระท่อมปลายหน้า นะครับ แล้วก็ริมริมขอบสระด้านนอกนะครับนะครับเพื่อให้เป็นร่มเงานะครับ แล้วก็จะจะใช้ประโยชน์นะครับซ้ำซานี่ก็ประมาณหกเจ็ดปีนี่ก็ สามารถเก็บใบเก็บหยังได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเก็บใบเก็บอะไรทำปุ๋ย นะครับพี่น้องบ่ต้องไปกวดข้างทางให้ที่บ้านเขาแนมเบียก ขี้อึดตายอยากแต่พ่อใหญ่นี่กวดห้ากวดห้ามบ่วะ นะครับเมื่อเขาปลูกแล้วแหละก็ เขามีเป็นของตัวเองก็สบายตัวบัดนี้นะครับพี่น้องใส่เป็นไม้เป็นร่มเงา นะครับพี่น้องใบเบยของเขาเขาก็มาเฮ็ดเป็นปุ๋ยบำรุงดินบำรุง หัวบำรุงสวนเขาต่อไปนะครับ อ่ะถ้าพี่น้องเราเบิ่งโบ้ตัวนี้ น้ำขังแต่บ่โดนดอกเดียวดินไส้เดี๋ยวก็แห้งนะครับพี่น้อง ขังจังสิบ่ต้องย่านเขาตายนะครับนี่ ยางนาเห็นบ่ใบอ่อนเอเล่นี่ นี่จังซี่ครับพี่น้อง อ่ะ สวนป่าของพ่อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ยางนากำลังงามเลยนี่จังสิ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ่อกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจครับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ เดี๋ยวนำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเมื่อนี้นะครับเบาๆไปก่อนเนาะพาพี่น้องมาเยี่ยมชม สวนป่าไม้ยางนานะครับพี่น้องว่าเป็นเพียงได้แน่ฝนตกหรือซืนบ่มีข้วยงัวข้วยเหยียบหักเพ่บ่นะครับฝากว่ากำลังไงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับอ่ะอันนี้เป็น แหล่งน้ำด้านหลังนะครับสระน้ำ พี่น้อง โอ้เอ็นอา ดอกเอ็นอาหรือพญาลากขาวนะครับ อ่ะคลิปนี้เท่านี้ละพี่น้อง สวัสดีครับ บุดบาดบุดบาดเป็นไงทายผู้เดียว ทายจนมือผมมีขนยังบพัฒนาขึ้นอยู่